Hyundai New H one มีเลนส์ projector อยู่แล้วทำไมถึงต้องมาเปลี่ยนสาเหตุเกิดจากอะไรมาดูกัน เลนส์ projector เดิมเป็นเลนส์ขุ่นไม่เคลียร์เลนส์ทำให้แสงออกมาได้ไม่เต็มที่ หลอดไฟเดิมเป็นฮาโลเจนกำลังวัตต์สูงไม่สว่างแถมยังร้อนอีกด้วยโอ้ ซึ่งหน้าโคมที่มีอุณหภูมิสูงนั้นหากใช้ไปนานๆจะก่อให้เกิดหน้าโคมหมองเหลืองขุ่นแตกลายงาทีนี้มาดูแสงกัน ม่านคัตออฟเป็น V shape แยงตาและไม่สว่างด้วยเดี๋ยวเรามาดูค่าแสงกัน มาดูกันว่าหลังจากติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงไป Daytime โอ อี เอ็ม ลิขสิทธิ์แท้ของศูนย์บริการ Bankin สว่างทุกมุมมอง ทั้งกลางวันและกลางคืน ไฟวงแหวนตรงรุ่นเฉพาะ Hyundai New H one พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Dynamic ติดตั้งชุดควบคุมแสงวาร์ปพรีเมียม มาตรฐานยุโรปสว่างที่สุดในท้องตลาด มาดูแสงกัน ม่านคัตออฟเป็น Z shape สว่างปลอดภัยถูกกฎหมายและไม่แยงตารถที่สวนทางมา มาดูค่าแสงกัน Hyundai New H one ทำไฟให้หรูหรางานเนี้ยบได้มาตรฐานต้องที่ศูนย์บริการ Bankin เท่านั้น
เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ระบาดอย่างหนักในขณะนี้ อย่าลืมสวมใส่แมสเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ เลี่ยงไปในพื้นที่เสี่ยง
และหวังว่าสถานการณ์จะกลับคืนสู่ปกติได้เหมือนเดิมนะคะ ด้วยความห่วงใยจากเรา BANKKIN Automotive
We Strong Together.